ครั้งล่าสุดที่เจอกับลูกสาวนี่ตอนไหนครับพ่อ
โอ้5-6 ปีที่แล้วนี่นะครับ
5-6 ปีที่แล้ว
ครับ
5-6 ปีที่แล้วก็สักประมาณตอนที่เขาอายุเท่าไหร่20กว่าๆดิ
ครับเจอกันแป๊บเดียวผม จำได้ว่าเจอกับลูก2 ครั้งเด็กครั้งนึงแล้วก็มาเจอตอนโตเลย
ครับ อ๋อเขาอะเล่าให้เต้ยฟังว่าเจอกับคุณพ่อครั้งสุดท้ายตอนประมาณอายุ15-16อะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ
เขาเคยตามหาคุณพ่อเจอครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ขาดการติดต่อกันไป
ครับ ก็ อย่างว่าก็ ต่างคนต่างไปหากินนะเนาะ
อ๋อ
เราก็ต้องไปวิธีทางเรามันก็พูดยากเราก็อยากจะกลับไปแต่นี่เขาไม่ยอมรับเรา
กลับไปไหน
กลับไป ให้เป็นครอบครัวอย่างเงี้ย
กับแม่เขาอะนะ
ครับ
อ๋อ
ทีนี้เราก็ต้องดิ้นนะมันก็ต้องไปเรื่อย
เหรอ
ชีวิตคือเรื่อยๆครับ
เรื่อยๆ
บางครั้งมันเห็นลูกคนอื่นเราก็ ในใจเนาะเก็บไว้ในใจเราก็ไม่รู้จะทำยังไง ผมไม่ค่อยถูกกับไง มันไม่เข้าตาเขาว่าเนาะไม่อยากให้เราเองว่าทำไม่ดี เราไปพาลูกเขาหนี
อ๋อ
เราโอ้เกเราเกมาก คือมัน มาคิดได้มันก็เกือบมันนะ สงสารลูกก็สงสารผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอยากจะไปเรารู้ว่าเข้าได้แต่ว่านี่พี่น้องเขาจะรับไหมญาติเขานี่ เราก็จะไปเป็น จุดที่มันไม่ดีไง ว่า อย่างว่าเราก็กลัวเนาะว่าเขาว่าไปไม่รอดแล้วสิกลับมาอย่างเงี้ยเรา
อืม
ไม่ใช่เราไปอย่างหนึ่งคือหาลูกเนี้ย
แล้วเรารู้ข่าวลูกไหมนี่ว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไง
ช่วงหลังมาผมไม่รู้เลย
เหรอ
รู้ อยู่ช่วงนึงว่าเขามีแฟนนี่แหละ
อืม
แล้วก็นั้นก็ไม่ ได้ติดต่ออะไรกันเลย เรื่องผมความคิดของผมว่าถ้าเรารู้เราไปถามคนทางนู้นว่า ขอเบอร์แล้วติดต่อลูกได้อย่างเงี้ยเราทำได้ทีนี้เราไม่อยากให้ลูกมารับรู้กับเราไง ไม่อยากให้มัน เอามารับรู้คือไม่อยากให้รู้เลย เราดูห่างเอา
จากดวงห่าง แต่ว่าเขาอยากเห็นพ่อแบบใกล้ชิดเลยนะ
ครับ
<chuckles> อยากเจอลูกไหมล่ะ
อยากครับ
ไปเจอลูกไหม
วันนี้มันมีธุระสิครับ
ฮะ
ผมมีธุระต้องมาเข้าเวรครับ
วันนี้มีธุระ เดี๋ยวต้องบอกพ่อก่อนว่าตอนนี้ลูกสาวอยู่ข้างในนะ
ในรถอะ
ฮะ
ในรถเหรอครับ
ในคุก อยู่ข้างในเรือนจำ วันนั้นเต้ยไปทำข่าว ข้างในเรือนจำอ่างทอง นะครับแล้วก็ได้คุยกับ นักโทษหลายๆคน เบียร์ก็คือหนึ่งคนในนั้น
เกย์เขาเกย์แน่ๆอย่างเงี้ย
ตกใจไหม
ครับ
ตอนนี้คิดยังไงครับคุณพ่อ
อยากจะถ้ามันอยากจะถามลูกว่ามัน โดนเรื่องอะไรเราไปเกย์ทำไมอะไรยังไงผมก็ไม่อยากให้เขามาเหมือนเราไง ผมก็คนเกย์
เต้ยไม่รู้ว่ากี่ครั้งแล้วเนาะที่ลูกสาวเขาก้าวพลาด
ผมเพิ่งจะรู้เนี่ยครับผมก็ไม่ค่อยทราบเขา
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า